ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
อีกสถานที่ครับวัดขรุหนครนะครับ จังหวัดนครพนม เส้นทางไป วัดพระธาตุพนมนั่นแหละครับ ขากลับ จะเข้าตัวเมืองนครพนม นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับ
วัดมรุหนคร
ผมขึ้นไปดูในโบสถ์
อำเภอพระธาตุพนม
นะครับ มีแต่เจ้าหญิงเฮ้ยไม่ใช่เจ้าหญิง มีแต่คุณหญิงคุณนายนะครับ
เขาไม่ขึ้นโบสถ์ก่อนเหรอ
มีแต่คุณหญิงอะไม่มีคุณนาย แล้วก็พลโทพลเอก นะครับ ที่มาสร้างวัดนี้ก็ว่าได้นะครับ เขาถวายเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับ ถวายพุทธรูปเต็มเลยนะครับ บนโบสถ์ข้างบนนะครับ หม่อมหลวงราชวงศ์อะไรก็มี นะครับ แสดงว่าวัดนี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็นวัดที่มี ผู้ใหญ่ผู้โต ผู้เป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองนะครับ มาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบน ในโบสถ์กันนะครับ
โบสถ์เสร็จยังไม่รู้
ในท่านไม่ดูปากเสร็จแล้ว
ไหนท่านวิรูปักษ์
ก็อยู่ในนั้นไง
ในโบสถ์นี่เหรอ
ไม่อยู่ในพระธาตุ
โอ้ข้างหลัง ข้างหลัง
เขาจะบอกอยู่ในนาจะพาแล้วนะท่านไม่ได้ลง นี่ไง
เนี่ยนะครับโต๊ะหมู่บูชาที่ท่านเห็นนะครับ มีชื่อติดอยู่ทุกโต๊ะเลยนะครับเนี่ย คุณหญิงพลโท นะครับ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับ แพทย์หญิงอย่างเงี้ยนะครับโต๊ะหมู่บูชาที่เขาถวายกันนะครับเนี่ยที่มีป้ายทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ สองข้างอยู่ในโบสถ์นะครับ เนี่ยแหละครับ สะท้อนให้เห็นว่า วัดนี้เป็นวัดที่คนอุปถัมภ์นี่อยู่ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นคน ใหญ่คนโตในบ้านในเมืองด้วยนะครับ เป็นคนมีเงินนะครับ ที่จะมาถวายณที่นี้นะครับ ผมขึ้นมาดูผมยังงงเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ จังหวัดนครพนมเรานี่นะครับ เนี่ยนะครับสองข้างเลยนะครับ แล้วก็มีรูปนะครับ พระมหากษัตริย์นะครับร9ร10นะครับ ตั้งอยู่ด้วย แล้วก็เชื้อพระวงศ์นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่ ครับโต๊ะหมู่บูชาใช่หมดเลยนะครับ วัดนี้สุดยอดครับ วัดขรุหนครนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ใต้ฐานพระเจดีย์ ที่วัดขรุหนครนะครับ สวยจริงๆเลย เข้าไปนี่ ยังกับเหมืองทองเลยครับ เหลืองอร่าม เหมือนทอง เหมือนเหมืองทองเลย มาดูครับ มาดูทางขึ้นพญานาคกัน เนี่ยครับ ผมขออนุญาตถ่ายทางขึ้นพญานาคตรงเนี้ย
โอ้ลูกหลานขอเบิ่งหน่อยเด้อ
ตรงข้างสะพานหรือสะพานพอดี
ทางขึ้นทางลงอะ
เนี่ยมันเป็นแม่น้ำนะครับ เขาบอกว่าพญานาคขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาไหว้พระ เนี่ย พอผมขอถ่ายนะครับ ขอถ่ายดู พอผมเดินมานะครับ เดินกลับหลังมานิดนึง กล้องตัดไปเลยครับ อันนี้คืองงมาก ไม่รู้สาเหตุเลย